มาชมเกมที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ทางด้านแอปของ หมากฮอสโบย่านะครับคู่แข่งเดินก่อน ขึ้นมา ผมว่าจะเดินค้างคาวนะครับลองดูเกมนี้ ค้างคาว อืม ค้างคาวค้างคาว ขึ้นไปทรงนี้ คู่แข่งขึ้นมา ต่อขึ้นไป มาแล้ว ขึ้นไป ค้างคาวกินกล้วยนะครับ ต่อไปสิ คนนี้เคยเล่นกันสองครั้งนี้นะครับ สำหรับโปรไฟล์คนนี้นะครับ <laughs> แกเล่นดีอยู่นะครับแกเล่นใช้ได้เลยแหละ ขึ้นไปครับ ดักไว้แล้ว พิษส่งค้างคาวใช้ได้นะครับ ฝั่งนู้นไม่มีตัวเดินแล้วโดนกินหมดทุกตัว ตัวนี้ก็กิน ตัวนี้ก็กิน นี่ก็กิน กินแน่ค้างคาวเราได้ชนะแล้วนะครับ เดินก่อน ขอค้างคาวอีกสักตา <laughs> แอปนี้ถ้าใครแพ้จะได้เดินก่อนเรื่อยๆนะครับ จะแตกต่างจากแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ อันนั้นจะไม่ได้เดินก่อน จะสลับกันเดิน ใครแพ้ทางแอปนี้จะได้เดินก่อนเรื่อยๆ คราวนี้เขาขึ้นอีปุ่มเว้ย <laughs> เอาไปครับ ไปตัวเดิมเรานี่แหละ คราวนี้เขาขึ้นอีปุ่ม อืม ต่อเหมือนเดิมครับ ค้างคาวต้องเล่นสูตรนี้แหละครับสูตรต่อข้างๆเข้าไปนี่แหละ บีบเข้ามา เตรียมยิงสอง ถ้าเขาไม่ปิดนะ เขาต่อปิดแล้วนะครับ เขารู้ว่าเขาจะโดนสอง ต่อปิด ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป น่าจะชนะพอดี จังหวะล็อกหมากกันพอดีนะครับ ขึ้นมาแล้วก็เข้ากิน เราไม่มีทางเลือกเหมือนกันนะครับ <laughs> คราวนี้เขาอาจจะมีการยื่นข้อเสนอ ตัวนี้เดินไม้กินผมว่าแล้วต้องเดินตัวนี้นะครับ อืม งั้นผมกินไปทางนี้ อย่างน้อยๆก็ทำให้ยากๆหน่อย มานี่ กินไปทางนี้ มาแล้ว ไปเข้าฮอตก่อน จะมาตัดหางเรา แน่นอนแหละ จะมาตัดหาง นั่นแหละ อ้าว อ๋อ มันมีตัวกินสองตัวลืมไป ขึ้นมานี่ มาทางนี้ โอเคครับ ไปเข้าฮอต อ่าคู่ต่อสู้ยอมแพ้นะครับ คู่แข่งเดินอีกครับเกมที่สามผมก็จะเป็นค้างคาวนะครับ <laughs> อ้าวคราวนี้คราวนี้เขาโจรนะครับเขาโจรเลย เขาโจรเขาโจร เป็นของโจร พบกับค้างคาวนะครับ ลองดูว่าจะชนะไหม ค้างคาวกินกล้วย ทีนี้ค้างคาวเจอโจรทีนี้ ค้างคาวเจอโจร มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นไปต่อออกมาหรือเปล่าโอ้ต่อทางนู้นนะครับ มานี่ ค้างคาวเจอโจร ไปทรงนี้นะครับ ไปทรงนี้ ไปทรงนี้ ไปนี่ จะโดนสองนะครับ ตรงที่มันกระจุกต่อกันอยู่สามตัว คู่แข่งจะทำยังไง จะยอมให้ตัวเองโอ้ยอมให้ตัวเองโดนสองนะครับ เราก็จัดไปเลย เข้ากินฟรี หนีไม่ทันอีก หนีลงมา แล้วก็กิน เพราะมันตกตากินพอดี ก็ต้องกินฟรีหนึ่งหมาก กินฟรีเราหนึ่งหมาก แล้วก็ไปขวางทางไว้นะครับฮอตออกไม่ได้ คู่ต่อสู้ยอมแพ้นะครับเกมที่สามแล้ว เกมที่สี่ครับผมก็จะเดินค้างคาวเหมือนเดิมนะครับ คอยดูเขา คนนี้แกเล่นดีจริงๆเลย แกไม่ยอมเลย <laughs> แกมีเหรียญเยอะแกน่าจะมีเหรียญเยอะนะครับ คนนี้ เอาละครับงานนี้ แกน่าจะเหรียญเยอะเลยทีเดียว อืม ขึ้นไปทรงเดิมค้างคาว ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ มาแล้วโผล่ออกมานะครับ ยิงสองไปก่อน แล้วไปแนบเข้าฮอตฝั่งนู้นนะครับ เราไปแนบเข้าฮอตเลยทีนี้เบียดเข้าไป เราได้เปรียบขึ้นมาทันทีนะครับตอนนี้ เอาแล้ว คู่แข่งมีเงื่อนไขให้กิน เรากินไปทางนู้นครับ เพื่อไม่ให้โดนสอง เราไปเข้าฮอต เขาลงมา เราโยนให้กิน เราเข้าฮอตตัวนี้ เรากินสองกลับมา คู่แข่งยอมแพ้ครับผมโอเคครับสำหรับวิดีโอชุดนี้